แต่อร่อยเหมือนกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนีแมวเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ แต่จะพามาชมทุเรียนจังหวัดตราดคือทุเรียนนกหยิบนั่นเอง คือวันนี้นะคะนุกมาบ้านเพื่อนเนาะเราก็เลยแบบเห็นเขากำลังแบบปอกทุเรียนอยู่ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าวิธีการปอกเป็นยังไง งั้นเรามาดูกัน และนี่ก็เป็นวิธีการปอกทุเรียน เฮ้ย ไม่ต้องใช้มีดเลยเหรอ
เช็ดแล้ว
อ๋อใช้แล้ว ไหนขอดูหน่อย โอ้ยมันใหญ่มากอะทำไมเราถึงเรียกว่านกหยิบอะ อ้าว
ทำไมอ่ะ
แป๊บนึง replay เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้นะคะเดี๋ยวค่อยบอกทุกคน
ไม่รู้
อันนี้ก็คือทุเรียนนกหยิบ มันคล้ายๆกับหมอนทองไหม มันแตกต่างกันยังไง
ไม่ค่ะมันเป็นเบญจพรรณค่ะหมอนทองเป็นอีกพันหนึ่งแต่พวกนี้มันจะเป็นเบญจพรรณ
เบญจพรรณแปลว่า
เป็น
คล้ายๆเบญจเพสหรือเปล่า มันคืออะไรอ่ะ น้องขำ น้องขำ
มันอยู่ในกลุ่มเบญจพรรณเขาเรียกอะไรอะบีมไม่รู้อะไม่เก่งรู้เรียน
เดี๋ยวไป search กันนะคะทุกคน เบญจพรรณแปลว่าอะไร เดี๋ยวเราจะมาดูการปอก
คัดตูด
คันตูด แล้วก็
หัวค่ะ
คันหัวตัวเองนะคะ เอาหันหัวทุเรียน ปึ๊บ
แล้วดูตาม ร่อง
ล่อง
อันนี้มันจะมีร่องแบบสามารถแกะแต่เราไม่เอาตามนั้นเดี๋ยวมันไม่สวยเราก็จะเอาตามร่องแบบนี้ระหว่างกลางของร่อง
อ๋อ ระหว่างกลางของร่อง เฮ้ย สุดยอดว่ะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ไปเอาโปรโมทไปอีก วันนี้มานะคะ ก็จะได้ผู้ติดตามประมาณ2คนเพิ่มนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกดให้เราหรือเปล่า
น้องเล่น TikTok อยู่
จริงเหรอคะ เป็นดาว TikTok ปะคะเนี่ย
ส่องเฉยๆเป็นดาวส่อง
<laughs>
อันนี้จะมีร่อง
มีร่อง
ก็ตามร่องค่ะ
ปึ๊บ
เสร็จเหลืองดีมาก้
โอ ย มันนวลมากอ่ะ
อันนี้เละอะ
โอ้ย
ได้เอาออก
มันก็จะมีพลาดกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะสวยมาก อันนี้ตกราคาเท่าไหร่คะจิ
โล120ค่ะ
โลละเท่าไหร่นะ
120 บาท
120 บาทไทยนะคะ ถ้าสนใจก็ทักเพจหนีแมวเที่ยวมาเฉพาะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะส่งบริการให้ถึงที่เลยโดยขนส่งนะคะ ไม่ใช่เรา ถูกไหมคะ <laughs> ถามความรู้สึกคนปอกหน่อย ยากไหมคะ
ยากเจ็บมือจ้ะ
เจ็บมือแล้วต้องนานแค่ไหนอะคะ ถึงจะคล่องอะค่ะ คล่องอะค่ะ
1 ปี
1 ปีถึงจะคล่องนะคะ ไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่าถ้าดิฉันทำจะเป็นยังไง ทีนี้เรามาดู
ไม่ใช้ประสบการณ์แบบปอกไปเรื่อยๆค่ะเละบ้างอะไรบ้างมันก็ได้ไปเองมัน
เละบ้างก็กินเองนะคะ
กล้วย
อืม อันนี้เราก็จะมา
จริงๆทำขนาดนี้
คัดเกรดเนาะ
ใช่ แต่เขาจะมี
วิธีห่อทุเรียนนะคะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ากระดาษอะไรคะ
กระดาษไข่ห่อทุเรียนค่ะ
กระดาษไข่นะคะ ไข่หรือไข่คะ
ไข่
ไข่นะคะ ไม่ใช่ไข่นะคะ
ไข่ไข่ไข่ค่ะกระดาษไข่
คล้ายๆกระดาษโรตีไหมคะเนี่ย
น่าจะใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็
แล้วก็ค่ะ
มือคัด อันไหนวะ อันนี้ อันเนี้ย วางค่ะ
วาง
พับสอง
อืม เหมือนแบบอารมณ์แบบใส่ผ้าอ้อมให้ลูก
ใช่
เอ๋เอ๋นอนนะ
อ่าอันนี้โชว์กระดาษนะคะไม่ใช่โชว์เนื้อ
โอ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ และหลังจากที่เรามาวุ่นวายกับเขาพอสมควรนะคะ เราก็จะซื้อทุเรียนกลับไปฝากคนที่บ้าน เอาเม็ดนี้เลยใหญ่มากๆ เม็ดนี้ เม็ดนี้ เม็ดนู้น เม็ดนี้ นี่ค่ะ ทุเรียนนกหยิบ
นกหยิบ
เม็ดแรกของปี หลังจากที่ช่างตูนตัดผมเหนื่อยๆ
อืม
เราก็ให้รับประทานทุเรียนกันนะคะ
โอ้โห
เป็นทุเรียนจากน้องจิโมะน้องจิของเรา ไหนลองชิมสิ อร่อยไหม นกหยิบอะ นุกลองชิมแล้ว มันจะ กึ่งกึ่งชะนีอะ คือเหมือนกับว่าชะนีอะ มันจะแบบมีความ กลิ่นเยอะกว่า ร้อนกว่า ขมกว่าใช่ปะ แต่เนี้ยจะ ละมุนกว่า กลางๆกว่า แต่อร่อยเหมือนกัน อร่อยไหม ชอบอะดิ
อร่อย
จากคนเกลียดทุเรียนกลับกลายเป็นชอบทุเรียน เพราะฉันเนี่ยแหละ ให้มันกินทีเดียวมันติดใจเลย อร่อยไหม
อร่อยสุดยอด
อร่อยสุดยอด